ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Sky Children of the Light นะครับ เอ้ย เราตอนนี้ก็เป็นเทศกาลของการเฉลิมฉลองนะครับ หมู่บ้าน Aviory นะครับ อ่า เป็นหมู่บ้านใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นโฮมใหม่ของเราด้วยนะครับ ตอนนี้เทศกาลใกล้เริ่มแล้วนะครับ พลุจะมีการจุดพลุนะครับ อยู่ในเทศกาลนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในงานนะครับ อ่า ก็จะมีอย่างแรกเลยคือประตูเราเข้าไม่ได้นะ ก็คือหลังจากที่เรานั่งสมาธิมางานแล้ว ประตูมันจะปิดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกองพลุนะครับ แล้วก็เป็นสปิริต อุ๊ย ทำอะไร อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย พลุปะเนี่ย นะครับ มีสปิริตมายืนเต้นอยู่หน้าประตูนะครับ อุ๊ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เวลาเราไปยืนใกล้สปิริตมันจะยืน มันจะ มันจะทำท่าจุดพลุนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกที เย้ โอ้โห โคตรสวย โอ้ ปีแตกด้วย โห สวยมาก ไหนลองพี่ฮูพี่นักแสดง ไม่ใช่พี่ฮูครับ โอ้ โอ้ สีฟ้านะครับ อ่า ลอง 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 คนนี้ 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 อันนั้นคืออะไร นี่คืออะไร นี่คือนั่งสมา นั่งกลับด่านนะครับ อันนั้นคือรับ quest นะครับ ปกติ ไหนลองนี้นะครับ โอ้ สีเหลืองนะครับ โอ้ เฉดสวยมาก อ๋อ สีแดง โอ้ แล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรบ้างครับ ผมไม่ ไม่แน่ใจว่ามันมี หรือว่าเราไปตต้องไปตามเด็กปะ อันนี้ชื่อ อันนี้น้องชื่อสจวตนะครับ อ่า น้องบอกให้เราไปทางไหน ทางนี้เหรอ โอ้ เขาผู้ใหญ่ โอ้ อลังการ อ๋อ ก็เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองให้กับหมู่บ้านใหม่นะครับ ก็คือเป็นโฮมใหม่ของเรานั่นเอง โอ้ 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 สุดยอดสวยมาก อืม โอ้ ข้างหลังด้วยนะครับ โอ้ สวยสวย โอ้ เอา โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ ผู้ย้อยนะครับ โห สวยมาก โอ้ ว้าว โอ้ สวยจัด อืม โอ้ โอ้ สวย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  โอ้ โอ้ ทาง นี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โอ้โหพลุแบบเอฟเฟกต์โอ้ยแล้วก็มีเป็นรูปสปิริตด้วยนะครับโอ้โหเอ๊ะคือเอฟเฟกต์พลุสวยมากครับปกติพลุใน Sky มันมันไม่ได้สวยขนาดนี้นะคืออันนี้เขาน่าจะทำใหม่ โอ้มีเป็นรูปนี้นะครับ โอ้ยสวยนะเนี่ยเป็นรูปกระเบนนะครับ โอ้ โอ้เป็นสีๆนะครับ จริงสวยมากเลยคนทำทำโคตรดี โอ้ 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 โอ้มีรูปอะไรอ่ะ สักอย่างครับมองไม่ออก อืมสวยสวยสวยอืม สวยมาก เราลองไปยืนอยู่ที่บนบนหน่อยจะได้เห็นชัดๆนี่นี่มีคนยืนมีคนอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปอยู่กับเขาดีกว่า อ๋อตรงนี้ตรงนี้นั่ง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  อ่าโอ้ บังปะเนี่ย โอ้ โอ้สวยนะครับโอ้ สุดยอดโอ้อะไรอ่ะ ไหนข้างบนข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่า ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น นี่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  อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ โอ้ สว่างจ้าเลยครับ อืม อุ้ย นี่แรงมากอุ้ยเป็นรูป เหมือนเป็นรูปหนอนนะครับ ยึกๆนะครับโอ้ โอ้สวยโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรดีโอ้รูปแมงกะพรุนนะครับ อืม สุดๆสวยสุดๆ อืมโอ้ยนี่เป็นรูปอ่าพลุตกนะครับ น้ำตกนะครับพลุน้ำตก อืม อืมโอ้อันนี้แบบแตกรัวๆเลยนะครับพลุ ตับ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  ว้าวโอ้สีม่วง อืม โอ้หมดแล้วนะครับจบแล้ว อืมแล้วก็มีเด็กมา มายืนอยู่ที่คทาพลุนะครับทำอะไร อ๋อรับคทานะครับ อ่า โอ้ยเอาคทามาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจุดพลุ เฮ้ยเอาคทามาตั้งโอ้ยพลุอันใหญ่นะครับโอ้โห สุดยอดโอ้อันนี้โคตรใหญ่เลยโอ้โห โหสุดๆใหญ่สุดๆอืม ว้าว สุดยอด เนี่ยครับ ก็จะเป็นงานพลุนะครับ เพื่อการเป็นการเฉลิมฉลองเปิดหมู่บ้าน Aviory โฮมใหม่ของเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเสียเวลาให้มันกระชับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแบตผมจะหมดแล้ว ก็เพื่อนๆใครโอ้ยยังมีต่อนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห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  มารัวๆเลยนะครับ อืม อุ้ย สวยมาก โห สุดยอด โอเค อ้าว แล้วกูไปไหน <laughs> เอ้า เอาแล้ว โอ้โห แล้วกูไปไหนเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห พลุดูดเราเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ สวยอย่าง อย่างสวย สวยอย่างมากนะครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ขอดูอีกที มันยังไม่จบเหรอ นึกว่าจบแล้ว โอ้โห แตกรัวๆเลยฮะ โอ้ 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 อ่ะ จบแล้วนะครับ โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ ใครอยากดูต่อก็ไปดูเอาเองนะ แบตผมจะหมดแล้วแหละ ก็ ก็ อ่า ขอ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวมาไว้มาอัปเดตใหม่นะครับ มีอะไรเพิ่มเติม โอ้ สวยมาก สวัสดีครับ บ๊ายบาย